สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก และก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงนะครับมาอีกแล้ว หมอลำเทิ่งพ่อใหญ่เสถียรก่อนค่ำหมอลำเทิ่งมาแล้วท่านผู้ชม กับมื้อนี้มาปรับที่เกตคูสระก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนแล้วก็ผู้ยังบ่ทันได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ให้น้องชายมาปรับหลัง
ไหนไปไกลเลย
คูสระนะครับเป็นคูสระโคกหนองนา มันเป็นหลุมเป็นบ่อหลายท่านผู้ชมมันเป็นหลุมเฮาย่างไปนี่กระลุกกระลิกกระตุกกระจิก เออเป็นหลุมเป็นหม่องนะครับก็เลยสิปรับให้มัน สิเป็นแปลนน้อยหนึ่งเนาะปรับให้มัน
ไปทางนั้นใครอยู่
หาบๆแน่
ไปทางโน้นบ่ได้
ฮอดยามตากเข้ามามันก็จังบ่ได้ออกไปหนทางยากนะครับเห็นเขาเจ้าไปตากเขาน้ำข้างทางมันก็อันตรายอันตราย ก็เลยว่า ซื้อน้ำมันให้น้องชายนะครับ มาเกต เกตมาปรับให้มัน ให้ให้หลังมันเนี่ยมันบ่เป็นหลุมเป็นบ่อเพราะว่าแต่ก่อนนั่น รถแมคโครเขาเจ้ามาจกสระนะครับจกสระคูสระโคกหนองนานี่มันก็ ดินมันก็มีบ่สูงมันต่ำแนวแนวมือรถแมคโครมาเคลียร์เนาะ เคลียร์ไปบางหม่องมันก็ถึงอันนั้นแน่บางหม่องมันก็ถมหลุมแน่ แล้วก็มันก็ยังเป็นหม่องอ่องทองแองแทงมันบ่คือเฮาปรับเด้บัดนี้ ก็เลย ให้น้องชายเนี่ยเอารถไถนา มายูไปให้มันพังลงนะขอบสระแน่น้อยนึง นะครับตัวใดมันบ่อันนั้นแน่เฮาก็ยู ลากไปลากมานะครับลากไปลากมาให้ให้มันได้ถมหลุม บัดที่นี่หญ้ามันขึ้นมาหญ้ามันขึ้นมาเฮาย่างไป พ่อใหญ่เสถียรแฮงมาย่างดูบัดนี้ย่างไปลางเทื่อตกหลุมกลึกล้มทวนลางเทื่อก็ได้นะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าปรับให้มันหาบๆไว้เวลาเฮาย่างมันก็ง่าย หญ้ามันยาวมายามฝนเฮาก็ตัดให้งัวมันจังซี่มันก็ตัดง่ายเลยค่ะมันเพียงกัน อันนี้ลังมองกันหลุมเลิกคาศอกก็มีเป็นหลุมบางเทื่องว่าแม่น้ำสางก็มีน่ะนะ ก็เลยปรับไว้ซื่อๆดอกท่านผู้ชม เออบ่ได้มีโครงการเฮ็ดอีหยังดอกเพียงแต่ว่าปรับให้มัน หาบให้มันเรียบเวลาเฮาไปเฮามาเฮาย่าง ให้มันเป็นเดินเตือดไปดีๆนี่แหละนะครับ ผู้ลางคนว่าเป็นปรับเฮ็ดอีหยังว่า ปรับให้มันแปลนซื่อๆท่านผู้ชมปรับให้มันแปลนแล้วก็ให้มัน ไปง่ายมาง่ายเนาะ เติมน้ำมันให้น้องชายสี่ห้าร้อย พอได้ พอได้ยู่ไปดันไป เออคันตัวใดดินมันเหลือเขาก็เอาลงน้ำขอบขอบมัน ตัวใดคันดินมันบ่ บ่บ่พอเฮาก็ยู้ไปถมถมถมให้มัน ให้มันหาบบ่ง่ายๆย่างก็ง่ายจังซี่นะนะครับ
เออก็ข้าวกูนะ เดี๋ยวกูจัดอยู่บ่ต้องมาอยู่ซอยเรา
โอ้ยอยากมีเงินได้หลายท่านผู้ชมเนาะคันแม่นมีเงินได้หลายนี่
บ่บ่ว่าสิไม่ก็ข้าวกู
เอาค้อนกรีดมาเท
ฮะ
เทเห็นแปลนเด้อเติดไว้ถ้าตากข้าวยามนั้นจังแม่นสิสบายคักแฮงว่า
อะไร จอกนะบ่เอาอยู่เฮียน
แต่ว่าโอ้ยพ่อใหญ่เสถียรก็สร้างบ่มีเงินหลายๆแน่นะครับ
โล่งๆ โอ้ยไปเอาอยู่เฮียนเอารถไปใส่เอาเลย
เออถูกเลขถูกเบอร์ <laughs> เนาะถูกเลขถูกเบอร์จังซี่ก็โอ้ยมาทุ่มเทเทไว้เฮ็ดเดินเด้อเติดไว้ให้พี่ให้น้องได้มาตากข้าวนำจังซี่ เออยามกลางเว้นมาก็ได้กินตำบักหุ่งนำกันเด้ลางเทื่อเนาะคันเฮาได้มีโอกาสได้มาตากข้าวนำกัน มันเป็นสถานที่ที่
พูดกับมือชวนไปชวนทางพูด
ไปง่ายมาง่ายอยู่มันติดอยู่กับทางดำท่านผู้ชมนะครับโคกหนองนาเออพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงนี่มันก็ติดอยู่ข้างทางดำจากทางดำเข้ามานี่ก็ประมาณจักสามสิบเมตรนะครับ
ที่เล็กก็มี ว่า
เออเขามาหาน้องสานี่ ก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงบักหอย เออมีปลาดุกปลาคอปลาเข็งปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนปลาอีสบอุ้ยหลายปลาอยู่ได้มันซื้อมาเลี้ยงนะครับลูกสาวเพิ่นก็ ซื้อมาเลี้ยงเนาะซื้อมาแน่ก็ เออลังเสือมวดปลาดุกปลาคอมันมาเองมันดอกม่วนนั่นบ่หัดแต่แล้วมาปล่อยยากดอกแต่ว่าก็ ก็เห็นอยู่ได้ย่ำย่ำลูกหลานเพิ่นมาสิทธิ์จังซี่ก็มีปลาดุกปลาคอปลาเข็งอยู่ นะครับแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ดอก อ่ากับน้ำค้างมันก็ปลูกต้นไม้แต่ว่า โน่นว่างนี่นะมันสูงหลายปลูกต้นไม้บ่ค่อยเป็นอยู่แถวรอบนอกพุ่นมันจังหลายนะครับต้นไม้แต่ว่าต้นนี้พอจะเสถียรบ่ทันได้เน้นแฮงปานใดก็สิบ่ทันได้เน้นแฮงก็ว่า สิปรับคูสาอีกอยู่ก็เลยบ่ทันกล้าต้นปลูกต้นไม้หลายอันนี้ไปอยู่กลางมันเด้นี่ อันนี้อยู่กลางอยู่กลางสระนะครับเป็นเกาะกลางสระเฮ็ดสระล้อม ล้อมเบิดบ้านนี่ก็เฮ็ดเกาะตัวนี้ไว้ ก็มีทางเข้ามาข้างหนึ่งบัดนี้ก็ สมมุติว่าคันแม่นมีเงินมีคำแน่ก็เฮ็ดเป็นสะพานเข้ามาจังซี่นะโครงการแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดง่ายดอกท่านผู้ชมก็เว้าซื่อๆนี่ละนะครับจักมันสิเป็นไปได้ส่ำใดแต่ว่าที่มาปรับไว้นี่เฮ็ดเพื่อพอได้ตากข้าว พอได้ตากข้าวยามข้าวนาปลาแล้ว มันมีเดินดีจังซี่นะท่านผู้ชมมีเดินดีๆจังซี่ยามพี่น้องขึ้นจากตากข้าวก็มาตากนำกัน มีเฮือนให้อยู่มีน้ำให้กินพุ่นแล้วนะครับ เฮ็ดให้มันโน่นโน่นกลางไว้ได้เฮ็ดแบบโน่นหลังเตานะเฮ็ดให้โน่นกลางไว้ มันจัง น้ำบ่หงจังซี่นะฝนตกมาน้ำมันก็สิไหลออกไปทางนอกโลดนะครับบอกน้องว่าบ่ต้องทางกลางมันบ่ต้องให้มันหาบแห้งได้ให้มันเป็นโน่นเนี่ยนิดนึง เวลาฝนตกมาน้ำมันจังสิบ่หง เออให้มันค่อยเบิดซุทาง เออม่วนนั่นแต่ว่าทางกลางให้โหนๆไว้นะครับเฮ็ดโนนหลังเตาจุ่มคุ้มไว้จักหน่อย เออพ่อใหญ่เสถียรก็สิกะว่าเพิ่นเอารถแล่นออกนี่ก็เสียแล้วเอามากระจบมากระจอบเฮานี่ล่ะมาคอยเคลียร์เนาะ มาเคลียร์พื้นที่เฮ็ดให้มันเอิดเติดงามๆไว้นะครับ เออคันสมมุติว่าฝนตกมามันก็จังสิบ่เละบ่แหลวจังซั่นนะ เออมีหญ้ามีหยังเกิดขึ้นมามันก็คุ้มดินไว้มันก็สิบ่ ไหลหนีดอกมันมันเป็นขี้ดินนั่นน่ะนะเป็นขี้ดินชั้นที่สองเป็นดินดากบ้านเอิ้นดินดากเนาะ ดินดาก บ่คันดินดาก คันว่าภาษาไทยเพิ่นสิว่าเด้ดินดากคืออะไรเพิ่นสิว่าดินดากก็คือดินเหนียวนั่นแหละนะครับเออเป็นชั้นใต้หินใต้หินลงไปนี่มันสิเป็นดินเหนียว เลยหินดินเหนียวลงไปมันก็สิเป็นหินดานบัดทีนี้ สิเป็นหินแบบ สี ตับหมูแน่หน่อยนึงน่ะนะเป็นหินดานหินดานรถแมคโครมันกล เอ่อจกขึ้นมาสิมันก็สิมีผสมกันอยู่นี่ละนะครับเอารถดันไปก็เห็นเห็นเป็นก้อนหลายอยู่แต่ว่าก็เห็นเป็นฝุ่นมันก็หลาย แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดออกมาไว้แนวนี้มันก็ดีอยู่ท่านผู้ชมนะครับ มันดีอยู่ นะครับอืมเฮ็ดไปแล้วมันก็ดีก็มันสิดีแต่ว่ามันหาบ ย่างก็ง่ายเอารถแล่นเข้ามาก็สำบายมันบ่เป็นหลุม ผมเอารถแล่นเอ่อเอารถปิกอัพแล่นเข้ามาท่านผู้ชมตกหลุมแต่ละหม่องลางเทื่อจนเจ้าของสิพ่วงออกจากรถได้แล่นมาแล่นค่อยๆนี่เด้มันเป็นหลุมเลิกๆนะลางหลุมกับหลุมเอิงเทิงเองเทงอยู่ แต่ว่าโอ้ยบ่ไหวดอกแนวนี้สิหาวิธีเอารถมาเกตให้มันหาบก่อนว่าซั่น นะครับ จังว่าให้น้องชายได้มาเกตออกให้มาปรับออกให้มันหาบหาบไป หาบได้ปานใดแฮ่งดียู่ไปแล้วก็เวลาขากลับนี่เอาใบมีดลากถอยมานำเด้ท่านผู้ชมลากถอยให้มันให้มันกวาดดินมาถมหม่องมันนะเออลากมาจังซี่นะลากมาแล้วก็ให้มันถมหม่องถมหม่องถมหม่องมันเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไว้ก็ถมไว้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  แต่ว่า น้องน้องชายเพิ่นก็ถามนี่ดอกเสียแบบใดเอาแบบเหลี่ยมเมาเมาบ่ว่าบ่บ่เอาปานนั้นดอกว่าซั่นดอกเอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งเพราะมัน บ่มีหลุมมีร่องเฮาเอารถแล่นเข้ามามันบ่ตกหลุมเครื่องข้างเครื่องข้างมาก็ดีแล้ว เอามาซ้ำพอใช้ได้ซ้ำพอไปง่ายมาง่ายนี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดหวังผลประโยชน์อีหยังให้มันดีไปกว่านี้ดอกว่าซั่นดอกพอเฮามาตากข้าวแล้วก็ปูพื้นผ้าไปนะพื้นไอ้ผ้าผ้าผ้าเขียวๆนั่นเฮาปูไปแล้วก็เพราะมันบ่ เออข้างหันข้างนี่เพราะมันบ่ลงหลุมลงร่องว่าง่ายเนาะเออคันมันปูหาบกันไปเรื่อยมันก็สำบายเด้ท่านผู้ชมแม่นบ่ เห็นบ่นำทางเขาเจ้าปูเอ่อแพแยงไว้ตากข้าว เขาเจ้าก็ปูไปปูไปปูมันบ่มีหลุมมันก็สนุกตากเขาก็เฮ็ดง่ายตัวจังว่าโอ้ยจังว่ามันดีอยู่เด้ท่านผู้ชมบ่แม่นว่ามันบ่ดีเนาะ มันดีอยู่จังว่าพ่อใหญ่เสถียรก็เลย เห็นมันดีแนวนี้ก็เลยคิดอยากให้มันเปลี่ยนจังซั่นล่ะจังว่าได้บอกรถน้องชายว่ามาก็อันนี้มาเกตให้แน่มาปรับให้แน่ ให้มันสิงามๆแน่มันสิดีๆแน่วาสนา เออคันเฮ็ดแล้วแล้วกันเนี่ยเอ้าแม่นจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามผู้บ่ทันได้ติดตามก็ได้ผู้ใดหลงเข้ามาแล้วก็ติดตามกันนะครับ มีคลิปดีๆมาพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงก็สิเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน หลายอย่างหลายแนวได้พ่อใหญ่เสถียรนำมาลงบ่ได้เจาะจงมาลงอย่างหนึ่งอย่างเดียวนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ จังค่อยพ้อกันสำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นครับ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วค่าล้าน ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยงสวัสดีครับ